มันมีในสมัยหนึ่งในสมัยหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวแป๊บเดียวจิบน้ำแป๊บเดียว มัน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนนั้นเนาะ พระพุทธเจ้าของเฮา เพิ่นประทับอยู่วัดพระเชตวัน เมืองสาวัตถี เพิ่นได้ ปรารภพระภิกษุชาวเมืองสาวัตถีรูปหนึ่งเพิ่นผู้นี้เพิ่นย่านความตาย ย่านแห้งย่านความตายเนี่ยเออ ได้ยินเสียงลมพัดได้ยินเสียงใบไม้แห้งตกได้ยินเสียงนกห้องบ่ได้เออเพิ่นสิห้องเสียงดังแล่นหนีอ่ะนะเออเพิ่นก็จริงที่ละว่าพุทธเจ้าเพิ่นก็ปรารภแล้วก็ ให้เจริญมรณสติกรรมฐานจึงแก้ได้ คือเพิ่นย่านเออย่านแห้งเบิ่งที่ละในสมัยพุทธกาลขนาดบวชเป็นญาคู่เด้ย่านย่านตายเอ่อลมพัดก็ย่านใบไม้ก็ย่านห้องรอดว่าซั่นไปเอ่อใบไม้แห้งตกก็ย่านนกห้องก็ย่านเนี่ยจังซั่นนะพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยว่าโอ้พระรูปนี้เนี่ยต้องเจริญมรณสติกรรมฐานเด้เอ่อจึงสิแก้ได้ว่าซั่น อ่าบาดนี้เพิ่นก็เลยได้เล่าอ่าเล่านิทานตั้งแต่อดีตกาลอ่าบอกว่าพุ่นอาตีเตกาเลกาละครั้งหนึ่งในอดีตโดนเติบมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลุกขเทวดา ประจำอยู่ป่าหิมพานต์ ในสมัยนั้น สร้างมุ่งคุณของพระเจ้าพาราณสีถูกฝึกการรบท่ามกลางทหารถือหอกถือดาบ เกิดความย่านตายสลัดหลุดจากที่มัดหนีเข้าป่าหิมพานต์ไป นับตั้งแต่มือนั่นสร้างนั่นจะได้ยินเสียงลมพัดได้ยินเสียงใบไม้แห้งตกได้ยินเสียงนกห้องบ่ได้จะสิห้องโตสันแลนหนีไปโดยเร็ว อยู่อย่างบ่มีความสบายใจ มีแต่ความหวั่นไหวมีแต่ความหวาดระแวงไปเบิด โลกะเทวดาโพธิสัตว์เห็นสภาพของสร้างนั่นแล้วเพิ่นก็เลยเว้าสอน บอกว่าลมก็ย่อมพัดใบไม้แห้งให้จุลพ้นในป่านี้ แม้มีจำนวนหลวงหลายให้หักลง สร้างโตประเสริฐเอ้ยถ้าท่านยั่งย่านต่อไม้แห่งนั้นท่านจะสีสูบผอมอย่างแน่นอน ตั้งแต่มือนั่นมาหลังจากที่ลุกขะเทวดาโพธิสัตว์ ได้บอกได้สอนได้ให้สติจังสั้นสร้างโตนั่นแต่เศร้าย่านเศร้ากลัว ก็เลยได้หากินไปตามยถากรรมนี่แหละเห็นบ่ล่ะญาติโยมนิทานเรื่องนี้ก็เลยจบลงเนี่ย คนย่านตายพระย่านตายก็มีมาตั้งแต่โบราณบุญเด้ญาติโยมบ่แม่นเพิ่งเกิดเพิ่งมีแม่นบ่ล่ะญาติโยมโอ้มันเป็นจังซั่นเนาะนิทานเรื่องนี้เนี่ยอืมเพิ่น บอกว่ามันเป็นเรื่องที่สอนสอนให้ฮู้ว่าถ้าแก้ปัญหาถูกจุด ถ้าแม่นว่าให้เฮาเข้าใจสภาพที่มันเป็นจริง มันก็แก้ไขได้ เรื่องนี้เนี่ยญาติโยม มันก็สอนเฮาให้นี่แหละเศร้าย่านเศร้ากลัวได้จังซั่นล่ะ บางเทื่อนี่ความย่านมันมีกันทุกผู้ทุกคนสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ได้ยินเสียงกับแก่กับแก่มันฮ้องก็โอ้ยย่านแม่นบ่ ได้ยินเสียง อีหยังล่ะที่มันฮ้องแปลกๆจังซั่นก็ย่านเนี่ยจังซั่นล่ะความเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยเพราะฉะนั้นแต่แม่นเฮาประสบพบพ้ออีหลีแล้วได้ฝึกฝนแล้วมันก็บ่ย่านบ่กลัวแม่นบ่นี่ก็เป็นเรื่องที่เพิ่นเว้าเพิ่นว่ามันตั้งแต่โบราณโบราณพุ่นล่ะเรื่องความย่านความกลัวมันก็มีกันสู่ผู้สู่คนสิ่งสำคัญก็คือว่าให้เฮาฝึกฝึกที่สำคัญเฮาสิบ่ย่านบ่กลัวก็คือให้มีเมตตาธรรมนี่ล่ะโลโกปัตถัมภิกาเมตตาเนาะให้มีความสุขกันกับบรรยากาศของชีวิตเด้อญาติโยมสุผู้สุคนทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดี ทำวัดไหว้พระสวดมนต์ ท่านเจ้าคุณแต่บ่ได้ไปไสเนี่ยที่ผ้าทำวัดเศร้าทำวัดแรงเนาะทำวัดเศร้าทำวัดแรงทำวัดไหว้พระสวดมนต์ จะเริ่มจิตตภาวนาได้พระกรรมฐานคือกันเด้ เพราะว่ามันเป็นพุทธานุสติธัมมานุสติ สังฆานุสติจังซั่นนะแต่แม่นว่าเฮาพิจารณาเฮาหินตรองเป็นประจำสม่ำเสมอมันก็สิมีจิตใจที่หนักแน่นมีจิตใจที่มั่นคงจังซั่นล่ะเนาะลองเฮ็ดลองทำเฮาเป็น อยู่อย่างมีความสุขกันให้ท่องไว้ว่าโลโกปัตถัมภิกาเมตตาเมตตาธรรมมันค้ำจุนโลก